โอ้ยดูดิ ดู ที่ผมถืออยู่นี้นะครับก็คือเจ้าเครื่องกรองอากาศที่ชื่อว่า แอทโมทเฟียร์ไดร์ฟ นะครับซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะครับในการกรองอากาศแล้วก็ฟอกอากาศในรถยนต์นะครับ มันเป็นผลิตภัณฑ์รายแรกและรายเดียวนะครับที่ได้รับการรับรองจากหน่วยงานในอังกฤษนะครับที่ชื่อว่า Allergy UK Seal of Approval นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานที่วิจัยด้านเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้นะครับแล้วก็การฟอกอากาศโดยเฉพาะนะครับมันเจ๋งมากจริงๆนะ โอเคเอาละเดี๋ยวเรามาลองแกะเจ้าตัวนี้ดูครับว่าในนี้มีอะไรนะฮะเมื่อเราแกะเข้าไปในเครื่องกรองอากาศนี้นะครับเราจะเห็นแผ่นกรองอากาศซึ่งก็คือตัวนี้นะครับและอันนี้มันคือความเจ๋งของเครื่องกรองอากาศตัวนี้เลยนะครับเพราะว่าไอตัวแผ่นกรองอากาศนี้ครับมันทำหน้าที่ถึง3อย่างนะครับในแผ่นเดียวนะครับการกรองในแบบแรกนะครับก็คือการกรองหยาบนะครับซึ่งมันจะกรองพวกขนสัตว์เส้นผมหรือว่าเศษฝุ่นขนาดใหญ่นะครับที่ติดมากับเสื้อผ้าเราตอนที่เราใช้รถนะครับซึ่งผมชอบมากตรงที่ผมเป็นคนเลี้ยงแมวด้วยนะครับถึงแม้ว่าบางทีผมไม่ได้นำแมวเข้ามาในรถอะไรเงี้ยมันก็จะมีเศษพวกขนแมวหรือว่าฝุ่นผมอะไรเงี้ยติดเสื้อผ้าเราเข้ามาแล้วมันอยู่ในรถนะครับมันก็จะอยู่อย่างนั้นนะครับแต่ว่าตัวนี้สามารถจัดการได้นะครับผมชอบมากเลยนะการกรองแบบที่2นะครับคือการกรองฝุ่นนะครับหรือว่าพวก สสารเล็กๆที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ในอากาศในรถของเรานะครับอย่างเช่นพวก เศษฝุ่นขนาดเล็กนะครับพวกละอองเกสรดอกไม้หรือแม้แต่ควันบุหรี่นะครับมันสามารถจัดการได้นะครับเหมาะมากนะครับสำหรับใครที่มีพ่อแม่ที่เป็นโรคภูมิแพ้นะครับซึ่งผมมีคุณแม่นะครับที่เป็นโรคภูมิแพ้นะครับตัวนี้สามารถจัดการได้นะครับมันจะทำให้ปอดสะอาดตลอดการเดินทางเลยครับซึ่งการกรองแบบที่3นะครับที่เจ้าตัวนี้ทำได้นะครับก็คือการกรองกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ที่อยู่ในรถนะครับไม่ว่าจะเป็นกลิ่นอาหารนะครับกลิ่นสัตว์เลี้ยงกลิ่นเบาะอะไรเงี้ยครับเจ้าตัวนี้สามารถจัดการได้เลยนะครับเขาบอกว่ามันใช้เทคนิคการดูดซึมนะครับแล้วก็จะทำการจับเกาะกลุ่มกันนะครับแล้วก็ทำให้เกิดเป็นสารประกอบที่ไม่อันตรายนะครับเขาว่าอย่างนี้นะครับซึ่งมันเจ๋งมากนะเวลาที่เราไปเจอสภาพบรรยากาศที่มีกลิ่นแปลกๆที่มันชอบเข้ามาในรถใช่ไหมฮะตัวนี้สามารถจัดการได้ทำให้เราปอดสะอาดตลอดทั้งทางนะครับซึ่งผมชอบมากนะครับข้อนี้เจ๋งจริงนั่นแสดงว่าเจ้าตัว Atmosphere Drive ตัวนี้นะครับมันสามารถกำจัดกลิ่นแล้วก็สามารถกรองฝุ่นละอองขนาดใหญ่และฝุ่นละอองขนาดเล็กนะครับในรถได้ซึ่งผมว่าแค่นี้มันครบเครื่องมากๆนะครับด้วยตัวแผ่นกรองอากาศแผ่นเดียวนะครับทำได้ทั้ง3อย่างเลยนะครับมันเจ๋งมากเลยนะเครื่องเดียวเอาอยู่เลยอะโอเคครับเดี๋ยวเราไปทดสอบเจ้าเครื่องนี้ในรถกันนะครับและดูประสิทธิภาพมันว่ามันทำงานได้เจ๋งแค่ไหนนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบการกรองอากาศนะครับของเจ้า Atmosphere Drive ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมจะทดสอบ 3 รูปแบบด้วยกันนะครับ ก็คือการกรองหยาบ การกรองควัน แล้วก็การกรองฝุ่นนะครับ ดูว่าเจ้าตัวนี้นะครับ มันจะทำงานยังไงบ้างนะครับ ซึ่งจุดที่ผมแนะนำให้ติดตั้งตัว Atmosphere Drive ตัวนี้นะครับ มี 2 จุดนะครับ ก็คือจุดที่อยู่ ด้านหลังนะครับ คนขับบริเวณนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นตรงเบาะของผู้โดยสารก็ได้นะครับ แล้วก็จุดที่ 2 ก็คือ จุดที่เป็นคอนโซลตรงนี้นะครับ จุดที่อยู่ระหว่างคนขับแล้วก็ ผู้โดยสารตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดที่อากาศไหลเวียนมากที่สุดนะครับ และมันจะสามารถกรองอากาศได้ดีที่สุดนะครับโอเคเพราะงั้นผมจะเลือกตรงระหว่างคนขับแล้วก็ผู้โดยสารนะครับ ตรงนั้นมันเหมาะกว่านะครับ แล้วก็มันจะได้ดูเด่นด้วยนะครับ เวลาเพื่อนมานั่งบนรถเราก็จะได้ถามว่าไอ้เครื่องนี้มันคืออะไร นั่นแหละที่ผมต้องการ โอเคสำหรับการติดตั้งง่ายมากนะครับ ที่ตัวด้านหลังเครื่องนะครับของ Atmosphere Drive นะครับ จะมี ตัวชาร์จตัวนี้ได้นะครับ ก็แค่จิ้มเข้าไปครับ แล้วก็มันจะมีทางของมันนะครับ จากนั้นเราก็ลากสายไปตามจุดที่เราต้องการนะครับ โดยที่ให้หัว ให้มันมีพื้นที่สำหรับการเสียบเข้าไปที่จุดบุหรี่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ เสียงเครื่องมันเบามากนะครับ แทบจะไม่ได้ยินเลยดีกว่านะครับ เสียงรถดังกว่าเลยนะฮะ โอเคคุณได้ยินไหม มันเบามากนะครับ ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ ตอนนี้ผมจะอธิบายสัญลักษณ์นะครับ ที่อยู่ตรงหน้าเครื่องนะครับ ว่าแต่ละอย่างมีความหมายยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากทางด้านขวานะครับ ทางด้านขวาตรงนี้จะเป็นลักษณะการดูดอากาศนะครับ ว่าเราต้องการที่จะให้มีการดูดอากาศในรถเนี่ยแรงแค่ไหนนะครับ ถ้าเกิดเป็นด้านบนนะครับ ก็คือ เราให้กดตรงนี้นะครับ เพื่อเลือก เปลี่ยนนะครับ สถานะของทั้ง 3 สัญลักษณ์นี้นะครับ ด้านบนจะเป็นการดูดอากาศแบบอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบดูดแรงมากนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบดูดแรงน้อยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นไฟแสดงสถานะสภาพอากาศภายในรถนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ ถ้าเกิดมีอากาศเสียในรถมากนะครับ ตรงนี้จะขึ้นมาถึง 3 ขีดแล้วเป็นสีแดงนะครับ แต่ถ้าเป็นอากาศที่ ค่อนข้างที่ต้องระวังนิดนึงก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ แต่ถ้าเกิดอากาศบริสุทธิ์ในรถนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียวขึ้นมานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นสัญลักษณ์ของการแจ้งเตือนนะครับ แผ่นกรองอากาศว่าอยู่ในสถานะไหนนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวก็คือแผ่นกรองอากาศยังดีอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสีเหลืองหรือสีแดงก็คือเราต้องพิจารณาที่จะเปลี่ยนแผ่นกรองอากาศแล้วนะครับ โอเค เห็นควันไหมครับ โอ้ยดูดิ ดู มันดูด โอ้โห ดูดแรงมากเขาดูดเข้าไปเลยเห็นไหมฮะ สถานะไฟตอนนี้เป็นสีเหลืองแล้วนะครับ คือหมายความว่าอากาศเริ่มไม่ดีแล้วนะครับ โอ้ดูแรงดูดของมันดิ โคตรเจ๋งอะแต่ว่า ทีเนี้ยไอตัวฝุ่นละอองที่มาจากตุ๊กตาหรือว่าตัว ทิชชู่เนี่ยครับบางทีเรามองไม่เห็นมันนะครับ แต่ว่าผมว่าถ้าเกิดมันดูดควันธูปออกไปได้ขนาดนั้นเนี่ยผมว่าฝุ่นละอองที่เกิดจากพวกขนสัตว์หรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ไม่น่าจะรอดเหมือนกันนะครับ สรุปว่าเจ้าตัว Atmosphere Drive ตัวนี้นะครับ โดยส่วนตัวผมชอบมากนะครับ ด้วยความที่เป็นคนเลี้ยงแมวนะครับ แล้วก็มีคุณแม่ที่เป็นโรคภูมิแพ้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเกิดเราติดรถแล้วก็เดินทางไกลๆนะครับ อากาศในรถรับรองสะอาดปลอดภัยนะครับ ปลอดสะอาดไปจนถึงที่หมายแน่นอนนะฮะ สำหรับราคาของเจ้าเครื่องนี้นะครับ ราคามันจะอยู่ที่ประมาณนี้